สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับหนิงอีกแล้วนะคะหนิงจะมาแบ่งปันนะคะ สิ่งที่ได้รู้มานะคะ ซึ่งทุกคนก็ยังไม่เคยรู้นะคะว่าการที่เราทานคอลลาเจนทุกวันนะคะ สาวๆนะคะ ผู้หญิงนะคะ ก็ชอบทานคอลลาเจน บำรุงสุขภาพ บำรุงกระดูกฟัน แล้วก็ผิว แล้วก็ผมนะคะ ก็คงไม่รู้กันนะคะ มีคุณหมอท่านหนึ่งเมื่อวานมาแบ่งปันก็อยากส่งต่อนะคะ ว่าการดื่มคอลลาเจนหรือทานคอลลาเจนที่ดีนะคะ ถ้าอยากให้ได้ผลให้ดีที่สุดก็คือ ต้องไม่ทานน้ำตาลนะคะ เพราะมันจะไปทำลายคอลลาเจนที่เราดื่มเข้าไปนะคะ เพื่อนๆรู้แล้วก็พยายามอย่าทานน้ำตาลนะคะ